มันจะตกเตียงนะลูกนะ หนูไปยืนชะเง้อเหม่อลอยอะไรตรงนั้นตั้งนานแล้วอ่ะ คิดถึงแฟนเหรอลูก
แฟนมือชื่ออะไรมันม่วง ชื่อมันม่วง
มันม่วงเหรอ
มันม่วง
แฟนชื่อมันม่วงอยู่ด้านนอกกันละลูก
นี่ไงมันม่วงแม่หนูเจอมันม่วงแล้วมันคือแมวลายแม่ แมวลายเนี่ยซื้อมันม่วงอะ มันม่วงแมวลายอยู่ข้างนอกใช่ไหมมันม่วง คิดถึงมันม่วงเหรอ นั่นไหนมันม่วง มันม่วง
ว่าจีนอนกับว่านอน
เฮ้ยมันม่วง
วางตะเลน
มันม่วงมันม่วง มันม่วง
อ่ะ น้องดูด้วยระวังมันงับมือน้องลูก
อะไรนะ Reading
เอาห่างๆน้องหน่อย ยังจะไปงับเข้ามาอยู่น้องอยู่นะลูก
ปิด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 
เท่ากับไปสอนน้องด้วยนะพี่ชุดอ่ะเปิดออกให้น้องดูดีๆเท่ากับสอนน้องเล่นประตูหน้าต่างอะลูกนั่นเมื่อกี้มันไม่เห็นแล้วมันก็ไม่เล่นนะ
แข่งกับผู้ใดอยู่เนี่ยแม่
หนูดูอะไรแม่จะดูแม่จะถ่ายคลิปว่าหนูดูอะไรเท่านั้นเนี่ยกลายเป็นพวกหนูมาเล่นหน้าต่างแม่นะเนี่ย เดี๋ยวแม่ก็โมโหร้ายนะ เดี๋ยวแม่โมโหร้ายแล้วนะ แม่ดูอะไร นั่น แม่จะถ่ายคลิปดูคนเหม่อลอยอะไรแค่นั้นเองเมื่อกี้น่ะ กับกลายมาเล่นประตูหน้าต่างกันเนี่ย เข้ามามันจะตกลูก มามามาไม่ให้อภัยละมามามาเข้ามา ไม่ให้อภัยละ ไม่ให้อภัยละ เอา I don't care
IDK เหรอ I don't care IDK I don't care ADK O D O I don't care ADK I don't care I don't know อะไร O D O I don't care O D O O
หนูพร้อมใจที่จะนอนหรือยังเนี่ยลูกสีหูสีตาหลายรอบแล้วเนี่ยนั่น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  นั่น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  ป้าแม่พาเอาลงอูอูไป ไป ไป นั่น ทุกครับทุกครับ อ่ะทุกครับทุกครับกันเลยอ่ะเก็บไว้เอามาเช็ดแล้วก็เก็บไว้ ยาม เอาเก็บเข้าที่แล้ว เอามาเช็ดเรียบร้อยแล้วก็ เอาเช็ดมือเช็ดมือเช็ดมือเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เก็บ <laughs> ก็เก็บเข้าที่
เป็นบ้าอะไรเนี่ยแม่
น้องรู้จักเก็บลูกดีละ เพื่อนน่ะ เมื่อหน่อยๆเพื่อน เพื่อนน่ะเช็ดปากเช็ดปากเช็ดมือ
เช็ดปากเช็ดมือแล้วไป
เช็ดปากเช็ดมือก่อนนอนไงแม่สอนนะ เช็ดปากเช็ดมือ ก่อนนอน ทำความสะอาด หลังรับประทานอาหาร เพื่อนก็เช็ดปากแล้วก็เช็ดโต๊ะ เอาลื้อเล่นแล้วมัน โอ๊ย ไปกันครับ คลิปนี้เล่นเยอะไป นานนิดนึงครับ
น้องไม่ยอมนอนก็เลยถ่าย
เดี๋ยวอ่อยลอยกันไปนอนกันครับ บ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
โอ้ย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  โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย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 
ตึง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 